วันนี้เราจะทำสลัดโล
ออกอะ
สลัดโล แล้วเราก็อันนี้คือเป็นหมูหมูสับนะคะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ใส่เห็ดนะ ใส่แครอทกับวุ้นเส้น ส่วนอันนี้ก็คือ
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งดึงเด้งดึงนะคะทุกคน อันนี้ใช้เป็นหมูเด้งนะคะ แล้วเราก็ สามเกลือ เพิ่มความหอมเจ้า เอาวางเลยค่ะเดี๋ยวพี่ใส่เอง แล้วก็ใช้มือ ขยำขยำ อันนี้เพิ่มความหอม พริกไทยนะคะพริกไทย
เหลือยัดไส้แตงกวาไปก็ได้
นะ อันนี้ก็ใส่พริกไทยให้หอมๆเลยนะคะ ปรุงโดยรส ซอส ฝาเขียวนิดนึงอีเตเอามือขึ้น ยังไม่ได้ใส่บอกว่าเค็มแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้กินละ อันนี้ ซอสตัวนี้อร่อยที่สุด
ตัวนี้บอกว่าแค่ที่แท้เริ่มลง
ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาห่อเราก็จะได้ห่อง่ายนี่แล้วก็ทำเป็นก้อนๆแบบนี้ไว้นะคะ แล้วแล้วก็ เราจะนำผักกาดขาวของเราที่เรานึ่งไว้ มาห่อได้เลย เพราะว่ามันต้องใช้ถุงมือเนาะทุกคนเราก็จะทำเป็นหมูก้อนๆแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือหมูบด ที่เป็นหมูบดก็สวยดีนะคะทุกคน อ่าหมูบดก็เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย หมูเด้งของเรา คือหมูเด้งอ่ะค่อนข้างนิ่มนะคะทุกคนนี่มันจะนิ่มกว่าหมูบดมากๆเลย นี่นะคะมันก็จะออกเละๆนิดนึงอย่างนี้นะคะ แต่ก็อาจจะอร่อยกว่าเพราะว่ามันจะนุ่มนะคะทุกคน มันเด้งดึงเด้งดึง ลองทำกินครั้งแรกนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ไส้ของเราก็ใส่เยอะๆเลย ทำกินเองนะคะ เราก็เคยไปซื้อกินนะคะทุกคนแต่ว่า เราไม่ค่อยชอบอะ ชอบทำกินเองมากกว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่มีเวลาก็ไปซื้อกินเอาก็ได้ง่ายดี ส่วนมากเราจะทำกินเองอย่างนี้นะคะตามใจชอบเลย นะคะทุกคนทำครั้งแรกก็จะประมาณนี้ อ่าแล้วก็ห่อคน งานละเอียดอ่อนของเรา <laughs> ห่อมาได้ประมาณนี้นะคะอันนี้ อาเจเจของเราห่อนะคะทุกคนอันนี้ที่เราห่อมันก็ค่อนข้างต่างกันอยู่นะคะเราก็จะ ชอบแบบความสวยงามนิดนึงน่ากินอย่างนี้นะ ก็จะผักเยอะๆหน่อยนะคะทุกคนนี่ผักเยอะๆหน่อย ก็จะจำได้เลยนะคะว่าอันนี้เป็นหมูบดหมูบดนี่ก็คือผักเยอะๆเลย อันนี้จะไม่สลับกันแน่นอนนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหมูบด ส่วนอันนี้เป็นหมู หมูเด้งดึงเด้งดึง แล้วก็ โอ้โห อันนี้ผัก เขาเรียกว่ากินแต่ผักละ เอ้ย หยกสวยนะเจ้า หยกงามงาม
ห่อสุกี้โลบอกยกงาม
มือสมัครเล่น นี่เราก็ใช้หมูเด้ง ส่วนเราก็จะห่อแบบนี้ หมูเด้งของเราเนี่ยสีสวยมากเลยนะคะ ทุกคน อันนี้สำหรับหมูเด้งนะ อันนี้เป็นหมูบดนะคะ ใส่ผักเยอะกว่า แล้วก็จะลองนึ่งประมาณสิบนาทีดูนะคะ ทุกคนว่า ผักอาจจะเละนะคะ เพราะว่าเราใส่ใส่หมูค่อนข้างเยอะ
น้ำมันเยอะไปหรือเปล่าวะ ตักน้ำออก
น้ำเดือดเรียบร้อยนะคะ โอเค ปิดฝาไว้ก่อน สิบนาที